ก้มหน้าให้ออกจากที่ที่ไปได้เสียงน้ำตาที่ไหลออกมาบ่เศร้า กับคนที่หูจากเขาทางถึงเรื่องเก่าบ่หูสิตอบจังได้ ได้แต่คิดแค่สา อันดอกใจ
ประกาศครับประกาศประกาศครับประกาศครับประกาศ เอาประกาศครับประกาศประกาศหน่อย เอาท่านที่มาร่วมกิจกรรม demo นะครับอ่าให้ลดเสียงลงก่อนครับตอนนี้นะครับพอดีท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วนะครับเอาประธานตองมาประธานตองเอาไว้เรียกประธานตองมาหน่อยนะครับ อ่าท่านที่มาร่วมกิจกรรม demo นะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ประธานมาถึงแล้วนะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งวันนะครับวันนี้ยี่สิบสี่มีนาคมบรรยากาศประมาณเกือบสิบหกนาฬิกากับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบรรยากาศคล้ายๆกับงานบุญแล้ววันนี้นะชุดนี้เตรียมเดินทางตัวนี้สิบหกคูณสิบหกใช่ไหม นี่ต้องไปลองข้างนอกวันนี้ลองข้างในไม่ได้นะสิบหกคูณสิบหกเป็นดิจิตอลทั้งระบบนะตัวนี้ทำ preset เรียบร้อยหมดตัวนี้ครับทำลายเมนเรียบร้อยทุกอย่างนะนี่ครับปาตองก็เรียกลายอาเมนปาตองว่านะ <laughs> เอามาดูมาดูนะชุดก่อนนะชุดก่อนนะวันนี้มันมีชุดหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทแล้วก็หนึ่งแสนกับ แสนกับห้าหมื่นบาทโอ้แสนกับห้าพันบาทแล้วก็สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ไหมนี่สองคูณสองแล้วก็สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสองคูณสองเหมือนกันมันต่างกันอย่างไรมาดูครับชุดนี้แล้วก็มีชุดอะไรนี่ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ไหมชุดนี้ นี่ก็ห้าหมื่นเก้าร้อยนี่ก็เตรียมเดินทางนี่ตัวนี้ตัวเป็นชุดตัวอย่างเราประกอบให้ลูกค้านะตัวนี้ก็เป็นอ่าก็เป็นชุดอ่าหกหมื่นใช่ไหมนี่ หกหมื่นห้าพันบาทเลยเนาะอ้าวประธานประธานมามาประธานมาแล้วโอ้โห ประธานมานี่ได้สปอนเซอร์เท่าไหร่ป้านี่ นี่ได้สปอนเซอร์ทับเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ป้าสิบเท่าไหร่
สิบปีล่ำครับ
สิบสิบอะไรนะ
สิบปีล่ำ
สิบปีลำ <laughs> นี่โอ้โหวันนี้เอ้าวันนี้มีทับด้วยป๋ามีทับด้วยวันนี้แล้วจะส่งคลิปไปให้ซ้อนี่นี่ครับนี่นี่ดูนะป๋าเอามีทับด้วยนะป๋านี่
ครับครับ
โอ้ใส่เสื้อทับด้วยป๋าถ้าซอดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวส่งเสื้อตัวใหม่ให้ป๋าตองด้วยนะครับนี่ครับ
เก้าพันสองครับ
เก้าพันสองเลยป๋า
ครับ
เก้าพันสองไหม
ครับเก้าพันสองครับ
เอาโฆษณาป๋าโฆษณาเลยป๋า
เก้าพันสองครับครับรุ่นนี้ครับ
แรงไหมป๋า
แรงครับครับดี ข้างละสองครับ
ขางละสองใช่ไหมป๋ายี่สิบแปดนิ้วใช่ไหมป๋าดอกยี่สิบแปดใช่ไหม
ครับ
นะ อ้าววันนี้ป๋าตองบอกว่าขอเสื้อตัวใหม่นะถ้าซอดูคลิปนี้อยู่นะเดี๋ยวส่งเสื้อตัวใหม่ให้ป๋าเอาขอเสื้อจากบริษัทพร้อมเลยป๋า
ขอเสื้อหน่อยนะครับ อาชอน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากเสื้อเป็นอะไรไหม
เอาเป็นเสื้อเหรอครับ
อ่าถ้าเป็นน้ำไหมป๋าน้ำ
น้ำก็ได้ครับเอ็มร้อยเปิดฝาครับ
รถเปิดฝา <laughs> อ่ะเราจะเริ่มต้นที่ชุดไหนก่อนนี่ชุดนี้หกคูณหกไปที่อำเภอกันทรมนะครับกันทรมนั้นรอชมคลิปเต็มๆนะครับตอนเราไปส่งคือบางคลิปเราก็ไม่ได้เอาลงตอนตอนนี้คือค้างอยู่ที่ค้างอยู่ในคอมที่ยังไม่ได้อัปเดตลงก็ทยอยลงนะครับทยอยลงทีละชุดทีละชุดก็อยู่นั่นประมาณเกือบเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบชุดนะครับที่มีสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดที่ไม่ลงนะครับเพราะว่าอ่าพนักงานเราติดทหารหมดแล้วตอนนี้ติดเป็นทหารหมดแล้วตัวนี้ก็สิบหกคูณสิบหกนะนี่มีแอปทับมาโหลดโหลดสองโอห์มนะครับขับได้อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสี่ใบนะมาดูใกล้ดูใกล้หน่อยดูใกล้หน่อยอ่าแล้วก็มีชุดสองคูณสองชุดนี้ชุดนี้อยู่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับทุกอย่างเหมือนกันหมดกับชุดกินปลานะกินปลาลดสเปคลงนิดนึงเป็นแหลกธรรมดาแหลกไม้อย่างนี้ครับนี่ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะเพิ่มได้แต่จะเพิ่มเพิ่มเป็นมิกเซอร์แทนดีนะ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มได้ลดได้นะ แล้วก็ชุดกินปลาชุดนี้ครับนี่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็มีมิกเซอร์หนึ่งตัว นะไมลอยปลั๊กไฟข้างบนนะปลั๊กไฟมีข้างบนนะนี่ ดูไปครับดูไปปลั๊กไฟครับนี่นะ ไมลอย cross อี คิว พิเศษหน่อยถึงสิ้นเดือนมีนาให้ อี คิว สองชั้นนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ตัวนี้ครับมี เอ็ม ที แปดร้อย พันสองร้อย วัตต์คูณสองตัวนี้มิกเซอร์สี่ channel แล้วก็ตู้ sub bass เป็น บี วี ก็ได้เทอร์โบก็ได้นะแผ่นดินไหวก็ได้ครับนี่ เทอร์โบก็ได้แผ่นดินไหวก็ได้นี่ครับนี่นี่ครับนี่สองใบนะครับแล้วก็ บี วี สิบแปด นิ้วไม่อัดแท้หรือว่า sub bass เทอร์โบไม่อัดตราภูเขานะ บี วี สิบแปด นิ้วดอก ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อเสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่งนะครับตัวนี้คือชุด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะแล้วก็หกคูณหก นี่หกคูณหกครับหกคูณหกแล้วมาดูดูตู้ก่อนหกคูณหกนะครับเดี๋ยวค่อยมาแยกย่อยอีกนะชุดนะเนี่ยครับ ไปทีละชุดก่อนชุดนี้หกคูณหก อ่าแผ่นดินไหวหก หกใบ ดอก ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อนะครับ ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อทั้งหมดหกใบนะครับแล้วก็กลางทั้งหมดหกใบ แต่ว่าเป็นรุ่น ที ดี หนึ่งแหลมยูนิตคอมสี่สี่แต่ว่ากลางเป็นโครงหล่อเป็นดอกโอเวอริหกร้อยวัตต์หกใบหกคูณหกนะครับนี่มาดูต่อมาดูต่อ เดี๋ยวมาดูที่ชุด control หกคูณหกนะครับ นี่หกคูณหกครับนี่ก็จะเป็นนี่ หกคูณหก up แปดคูณแปดได้นะนี่หกคูณหก up เป็นแปดคูณแปดได้นะครับ นี่ เอ็ม ที เอ็ม ที อ่า สี่พันแปด หนึ่งแท่นนะครับเผื่ออนาคต up แปดคูณแปด แล้วก็มี เอ็ม ที สี่พันสี่ นะครับแล้วก็ อี คิว มี cross นะมี ไมลอยจูนขึ้นได้ตองเจ็ดนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟมีโวลต์แล้วก็มิกเซอร์นะครับเป็นที่เด็ดเมืองอุบลก็ได้แล้วก็เป็นยูโรเทคก็ได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะนี่ครับนี่เป็นรุ่นรีวิวของที่เด็ดเมืองอุบลครับนี่ตัวนี้มิกเซอร์สิบหก channel ครับนี่ นะ ชุดนี้อยู่นะครับอัปเดตตอนนี้ราคาโปรโมชั่นตัวนี้น่าจะมีการขยับขับเคลื่อนนะราคา standby น่าอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งแสนกับ อ่า เก้าพัน บาทนะครับไม่เกินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทประมาณนี้ครับไปดูคร่าวๆอีกรอบราคานี้นะเพราะลูกค้าจะมีการอัปเดตอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมนี้นะครับอันนี้อุปกรณ์ต่างเพิ่มเติม เพิ่มอุปกรณ์ต่างๆลดอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับนี่มีเพิ่มเติมมีลดต่างๆได้ตัวนี้ครับนะอยู่ประมาณอ่าเก้าหมื่นเก้าหรือหนึ่งแสน เก้าพัน บาทในราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะช่วงเดือนมีนานะในประมาณนี้ตัวหกคูณหกนี้นะเพราะตอนนี้มีลูกค้าอัปเดตนี้ได้ไปที่อ่าสกลนครตัวนี้แล้วก็แปดคูณแปดชุดนี้ลูกค้าที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะเจ้าของเครื่องนะแปดคูณแปดที่อรัญญประเทศนะตัวนี้อรัญญเอาใช่นะอำเภอวัฒนานคร ที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมมากดคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านที่ลูกค้านะครับวัฒนานครแปดคูณแปดก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดินรอแต่เวลาเดินทางเพราะว่าต้องจัดตารางเดินทางครับแต่สินค้าเรามีตลอดและสินค้ามีสต็อกให้ตลอดลูกค้าสั่งมาก็พร้อมส่งงานให้ทันทีแต่ว่าต้องรอตารางในการจัดส่งครับบางครั้งก็ อย่างเช่นวันที่ยี่สิบเมื่อกี้นี่ ตอนเช้าส่งอยู่ภาคเหนือ ตอนบ่ายก็ต้องวิ่งไปที่เพชรบุรีมันก็โดดไกลครับก็ต้องจัดตารางดีๆครับรถจะได้ไม่โดดไกลพอเสร็จจากเพชรบุรีเสร็จก็ต้องวิ่งมาที่ แถวสุโขทัยอีกเพราะต้องรอตารางรถที่จะส่งตอนนั้นเพราะต้องรอรถขึ้นไปเติมสินค้านะครับพอรถต้องรอขึ้นไปเติมสินค้าถ้าเราจอดต้องหยุดเป็นแบบหนึ่งวันครึ่งอย่างนี้เลยต้องโดดไปโดดมาฉะนั้นลูกค้าโทรมาเช็คตารางการขนส่งด้วยนะครับเพื่อให้สินค้าถึงนะครับถ้าวันไหนที่อยู่ใกล้อย่างเช่นไม่ไกลอย่างนี้อย่างเช่นประมาณแถวสระบุรีก็สั่งแปดโมงเช้าวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะถึงครับสั่งวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดน่าจะถึงอย่างนี้ถ้าเป็นขนส่งของทางร้านนะถ้าเป็นโลจิสติกก็ใช้เวลาหน่อยในการขนส่งครับถ้าเป็นทางร้านวิ่งไปส่งเองก็จะถึงไวครับเพราะสินค้ามีสต็อกตลอดลูกค้าที่สั่งจองก็รอรับไปเลยครับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะ อ่ะฟังชุดไหนก่อน อ่ะฟังชุดนี่ไง ตัวนี้ตัวนี้แปดคูณแปด หกคูณหกจบแล้วนะเอามาดูแปดคูณแปดต่อแปดคูณแปดเป็นแผ่นดินไหวแม่อัตราภูเขาราคาที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะมาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับมาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับก็นี่นี่นะครับ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่น เหมือนกันทุกอย่างครับแต่ว่าลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกตองเจ็ดตองเก้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกคือไมค์ทุกตัวจูนขึ้นได้ทั้งหมดนะครับ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่น เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งแท่น อี คิว Cross ไมค์จูนขึ้นได้แล้วก็ปลั๊กไฟมีโวลต์แล้วก็ rack อ่า สิบสอง ยู ผิว Kevlar มีล้อครับสามฝานะฝาบนฝาหน้าฝาหลังหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาตัวนี้มุมอลูมิเนียมผิว Kevlar นะตัวนี้แล้วก็มิกเซอร์สิบหก channel นะครับสี่กรุ๊ปสี่ parametric นะครับคอมเพรสเซอร์ในตัวนี่ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ในตัวแล้ว mix ที่เด็ดนะคอมเพรสเซอร์ในตัวเหมือนกันทำ low cut เนี่ยได้ถึงแปดสิบเฮิร์ตซ์ ลดไปถึงยี่สิบหก ดี บี นี่นะครับนี่ก็เหมือนกันทุกอย่างนะส่วน sub bass ก็ดูไกลๆเอานะนี่ครับนี่มันเยอะครับมันเยอะ sub bass ก็เป็นตู้แผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวนะครับตู้เปล่าก็ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่า สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตู้พร้อมดอกก็ ห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรนี้ถึงเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าทีดีหนึ่งครับทีดีหนึ่งก็เป็นกิฟต์หนึ่งสองสี่ห้าแล้วพิจิตคอมซีซี network ในตัวนะครับนี่โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวเราจะหมุนกล้องครับนี่การจับกล้องนี่ต้อง ต้องมืออาชีพครับนี่ครับดูนะครับ ปล่อยมือปล่อยมือนี่ครับเป็นมืออาชีพนี่ไปไม่เป็นเลยครับนี่ครับนี่นี่ครับนี่การจับกล้องนี่ต้องต้องต้องแม่นจริงๆครับไม่งั้นก็ไม่มีเรียนเรียนเรียนถือกล้องนะครับ <laughs> เราจะฝึกน้องใหม่ให้ถือกล้องตลอดครับ ฝึกน้องให้ถือทุกคนต้องต้องต้องถือกล้องเป็นครับ ไม่ใช่ว่าถืออย่างเดียวมันหมุนมันหมุนแล้วมันหัวจิ้มบอลมันจิ้มไปไม่เป็นเลยนะครับไม่งั้นเราจะต้องไปเรียนไปเรียนทำยกกล้องใช่ไหมไม่งั้นก็จะมีเรียนอ่าคอร์สคอร์สคอร์สถ่ายทำ นะครับพนักงานอยู่ที่นี่จะได้เปรียบ เปรียบคนอื่นหน่อยเพราะว่ามีทีมอาจารย์เอเย่นอาจารย์เถิงนำมาสอนการถือกล้องนะครับนี่ป๋าตองก็ถือกล้องเป็นครับจิมบอลป๋าตองนี่คล่องมากเลยครับแต่ภาพไม่เวียนหัวมากเลยขนาดใส่จิมบอลนะครับเพราะว่าแกแกเดินแล้วก็ล้มบ่อยครับป๋าตองอ่ะต่อนะต่อนะนะครับทีที่หนึ่งครับทีที่หนึ่งทีที่หนึ่งนะครับทีที่หนึ่งก็ราคาอยู่ที่นะตู้ ตู้ทั้งหมดนี่สี่ใบแปดใบนะตัวนี้ทีที่หนึ่งนะตู้ทีที่หนึ่งราคาอยู่ที่นะครับถ้าเราเลือกอ่าเป็นโปรโมชั่นรุ่นประหยัดหรือว่ารุ่นอ่าโปรดีทีเด็ดสี่ใบหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยบาทก็จะเป็นรุ่นอ่าทีเด็ดเมืองอุบลรุ่นดอกทีเด็ดแต่เป็นดอกกิฟก็จะมีราคาอัปเดตตามโปรโมชั่นต่างๆนะตัวนี้นะทั้งหมดนี้เราจัดโปรโมชั่น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกลางทีดีหนึ่งสี่ใบนะครับโอ้กลางที่หนึ่งแปดใบขอไปครับกลางที่หนึ่งทั้งหมดแปดใบ นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน ไม่ต้องรีวิวบ่อยนะเพราะว่าตัวนี้รีวิวทุกวันนะตัวนี้นะทั้งหมดแปดใบกิฟหนึ่งสองสี่ห้าแหลมที่ดินคอมซีในเบิกในตัวนะครับแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มีแปดคูณแปด หนึ่งเซตนะแปดคูณแปด หนึ่งเซตก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแต่จะเป็น วี สอง นะครับจะเป็นตู้กลางรุ่น วี สอง ในรุ่นนี้ครับจะเป็นชุดแขนเหล็กแต่ตัวนี้เป็นชุดแขนโรงงานราคาก็จะอัปเดตขึ้นมาหน่อยนิดนึงตัวนี้ครับถ้าเป็นตู้ วี สอง ทุกอย่างดอกเหมือนกันหมดแต่ต่างแค่ขนาดตู้นะครับ รุ่นตู้ถ้าที่ดีหนึ่ง วี สาม ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงครับถ้าเป็นรุ่น วี สอง ชุดแขนเหล็กก็จะราคาประหยัด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็มีแปดคูณแปดราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็มีนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปเราจะอัปเดตให้ชมนะครับเรียกว่าชุดอ่าที่เราที่ชุดที่ว่าขายดีช่วงนั้นก็คือจะเป็นชุดอ่าเรียกว่านะชุดวัยรุ่นสร้างตัวทั้งแปดคูณแปด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะเป็นชุดแปดคูณแปดเหมือนกันนะแต่ต่างที่อุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ต่างๆชุดแรกก็จะลดสเปคลงมานะครับนี่ก็ประมาณนี้นะแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับแล้วก็หกคูณหกประมาณ หนึ่งแสนกับเก้าพัน บาทนี่ประมาณนี้ครับนี่หกคูณหกชุดนั้นนะฮะก็เตรียมเดินส่งเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นชุดสิบหกคูณสิบหกแต่ชุดนี้รีวิวไม่ได้นะชุดนี้ลองไม่ได้ต้องไปลองข้างนอกข้างนอกอันนี้ต้องไปลองเครื่องดนตรีดนตรีสดตัวนี้ครับนี่ก็จะมี เอ็กซ์ สามสองแหลกชุดนี้สิบหกคูณสิบหกมีตั้งแต่ราคา สองแสนห้าหมื่นบาทก็มีนะครับ แล้วก็ชุดสามแสนบาทก็มี สี่แสนบาทก็มีนะครับสี่แสนห้าหมื่นบาทก็มีแล้วแต่งบประมาณลูกค้าก็คือมาปรึกษากันได้ว่าจะได้งบประมาณเท่าไหร่เราก็จะจัดให้แต่ตรงนี้ลูกค้าอัด stream เตรียมในงานดนตรีสดตัวนี้ครับนี่ดนตรีสดพร้อมสบายๆกับอ่าทับเมกาเก้าพันสองโปรนะครับแล้วก็ อ่านี่สิบหกคูณสิบหกนะแล้วมาดูสี่คูณสี่หนึ่งชุดนะครับสี่คูณสี่นะครับนี่สี่คูณสี่วันนี้หลากหลายชุดวันนี้ถือโอกาสรีวิวเพราะว่าวันนี้ออกพร้อมกันทั้งหมดสิบสอง สิบสามชุดนะวันนี้นะกับแปดคูณแปด สองคูณสอง สี่คูณสี่ก็เลยวันนี้มาให้ชมหลายๆชุดหน่อยแล้วก็ตัวนี้ก็เตรียมนะเอาเอาลงนะ power มาลงตัวนี้ตัวนี้ก็อ่าสี่สี่คูณสี่นะชุดเจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้ก็หกหมื่นห้าก็เป็นชุดสี่คูณสี่เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้สี่คูณสี่อัปเดตต้องพัฒนาแล้ว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ต้องพัฒนาแล้วสี่คูณสี่เหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้สองคูณสองชุดกินปลาไหมนี่ นี่กินปลาเนาะเหมือนกับชุดนี้ครับนี้ก็ชุดกินปลานี่นี่ก็ชุดกินปลาสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมสามเก้าเก้าเก้าถ้าเพิ่มมิกตัวนี้เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเนาะเพิ่มมิกเป็นหกช่องตัวนี้เป็นสี่ช่องเรียก ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่แปดโวลต์นี่ครับตู้เสียงกลางนี่สองคูณสอง บี วี Turbo เลือกได้นะ บี วี Turbo Martin แล้วก็ลูกค้าต้องการตัวนี้โอ้โหนี้มาทีเดียวกี่ชุดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมาลองอ่ะเปิดเปิดชุดนี้หน่อยชุดนี้นี่ อ่ะไปได้หมดแล้ว อ๋อตัวนี้ตัวนี้ดังไหมนี่
ให้มาแม่แม่แม่เรา ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเน่าฝนฝนละมากรากไม้ ที่คงมีคนปองไว้อยู่
อ่ะเปิดชุดนี้หน่อยอ่ะมาดูสองคูณสองต่อตัวนี้สองคูณสองอัปเดตสองคูณสองครับอ่าตัวนี้ดังไหม
นำทีมโดยป๊อกหนึ่งเรื่องไทย
นี่ครับนี่ตัวนี้ นี่ก็อีกหนึ่งชุดนี่ครับอีกหนึ่งชุด นี่ครับสายเนี่ยนี่ครับการวางสายก็สำคัญเลยนี่ครับ ก็วันนี้คลิปนี้ได้ดูคุ้มมากครับคลิปนี้ได้ดูได้ดูหลายชุดครับวันนี้
สามหกเก้า สามศูนย์เจ็ดเก้า ที ที บี ไล
นี่ครับนี่ครับต้องต้องแล้วแต่ซาวนะครับนี่ครับต้องเปิด ตัวบางตัวต้นทางมาดีก็มี มีชัยไปกว่าครึ่งครับนี่ครับต้นทางเสียงนะครับเสียงแหลมเสียง unit เดี๋ยวที่สเตอริโอแล้วก็ mono มาครับเนี่ย
รางวัลน้ำใจด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ ผลงานเพลงกับผลงานกอลัมน์หญิงสื่อสารกันมากครับ อยู่ของเราที่หนึ่งเมืองเมืองไฟบอล
รอ balance เสียงนี้ครับ ชุดนี้ยังไม่ได้ balance เสียงตรงนี้เดี๋ยว balance เสียงก่อนนี่นะ ชุดนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น ไม่เกิน สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน นะชุดนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตต้นเดิมแต่ชุดนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาโปรโมชั่นนะครับ เอ็ม ที แปดร้อย อี คิว ไมค์ นะครับพันสองร้อยวัตต์คูณสองแล้วก็ปลั๊กไฟข้างบนนะมีปลั๊กไฟนั่นเองเดี๋ยวเต็ม rack พอดีครับนี่เต็ม rack พอดีแล้วก็มิกเซอร์เนี่ยเอาเลยป๋าท่านประธานนอนหลับอยู่ข้างหลังเลยเนาะมาท่านประธาน
นี่แหละพี่น้อง
อ่ะขอฟ้อนให้สวยป๋าฟ้อนให้สวยเลยป๋าดูดูลีลาป๋าตองฟ้อนขย่มโลก
กินเหล้าเมาเบียร์เมาแล้วก็ลุกขึ้นฟอน สูตาเหล้ากินเมาในห้องโอ้กินบ่ห้องบ่ห้องมันเสียแบ่งผู้คนขาย กินหน่อยเป็นยาระบายครับกินหลายขี่แตกใส่ส่งขึ้นยังมือแสงบ่เป็นทา
เอาแรงนี้ป๋าแรงนี้ป๋าแรงนี้ป๋า
ปวดเยี่ยวแล้ว
บ่ได้ขายแล้วเนาะลอตเตอรี่เนาะ แล้วละละ จะเป็นมวนคักกว่านี้ไหมครับ
โอเคป๋าชุดนี้ป๋าโอเคป๋าชุดนี้นะเดี๋ยวสิบหกสิบหกขึ้นไปลองนะป๋าวันวันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะป๋านะเสาร์อาทิตย์นี้ไปลองกับตัวนี้อ้าวมาดูชุดตัวนี้หกคูณหกนะหกคูณหกนะ อ้าวหกคูณหกไม่ดังนะ โอ้คนนี้ชุดนี้ลองกันเนาะอ้าวแปดคูณแปดแปดคูณแปดแปดคูณแปด
ใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำมีสาวคนงามมานั่งเทเล หลานสาวเจ้าภาพไม่ทราบมีแฟนหรือยังละเอ อายยังโสดเสมอน้องว่างไหมเอ ขอเบอร์โทร หน่อย
อันนี้น้องใหญ่ไปน้องใหญ่วันนี้โอ้ชุดนี้เปิดยังชุดนี้เปิดยังนี่เอาชุดนี้ต่อกับชุดนี้อ่ะ โอ้เสียงเสน่ห์เนี่ยมาตาประมาณสิบห้าปีที่แล้วเขาเสียงกลองเนี่ยโอ้โห เอามีซาวไหนที่ที่ว่า ที่ว่าเราสามารถชูชูซาวเองได้ไหมเนี่ยต้นทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับเหมือนนักร้องเสียงเพี้ยนนี่แหละครับนักร้องเสียงเพี้ยนนี่ปรับเสียงยังไงก็มาโทษแต่เครื่องเสียงมันเสียงเครื่องเครื่องเสียงมันเสียงไม่ค่อยดีมันไหลอย่างนี้เดี๋ยวต้นทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับนี่
ที่มีเนาะแม่นคนหักคนดังหักกีฬาลำแท้ฟังเด้อคนละเด้อแม่นท่าแก่ท่าแก่เร็วๆฟังแน่
เนี่ย อ่ะ ชุดนี้อยู่อะไรนะชุดนี้นะ ชุดนี้อยู่ราคาที่ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเป็นสี่คูณสี่แล้วมีขาตั้งตู้เลยนะชุดนี้วันนี้ก็จะชมหลายชุดนะแล้วก็อยู่ข้างนอกสองคูณสองอีกเยอะนะประมาณเจ็ดแปดชุดในข้างนอกแล้วกำลังประกอบตอนนี้ที่เรา packing ส่งก็อยู่ข้างนอกกันตัวนี้สำหรับชุดสองคูณสองชุดนี้อยู่ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยก็เป็น Power Amp เอ็ม ที สี่พันสี่พันสี่พันแปดนะหนึ่งแท่นพันสองร้อยวัตต์คูณสี่แล้วนี่ลำโพงโครงหล่อทั้งระบบเนี่ยโครงหล่อทั้งหมดแล้วนี่โครงหล่อเป็น ไอ โฟร์ เอส นะครับ sub bass บี วี เทอร์โบก็ได้เป็นไม่อัตราภูเขานะสิบแปดนิ้วนะครับ อี คิว Cross ไมลอยปลั๊กไฟมิกเซอร์สี่ channel เสียงกลางรุ่นทีเด็ดเมืองอุบลรุ่นทีดีอ่ารุ่นทีเด็ดเมืองอุบลนะกลางสองร้อยห้าสิบวัตต์แหลมมีคอมสี่ network ในตัว นะครับแล้วก็ ลำโพงเป็นรุ่น ที ดี หนึ่งแล้วก็แถมโต๊ะให้นะครับแถมโต๊ะให้หนึ่งหนึ่งชุดนะครับนี่สี่คูณสี่ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยโอ้รีวิวหลายชุดมันก็สับสนเริ่มสับสนทำหลายชุดมาครับบอกว่าทุกคลิปนี่ไม่มีการตัดต่อนะครับนี่ครับมาแบบไหนแบบนั้นไม่ต้องไปตัดเสียเวลาครับถ่ายเสร็จก็ลงปุ๊บเลยครับนะ หอนก็คือหอนไม่หอนก็คือไม่หอนไม่เสียบสายคือไม่เสียบสายแบบแบบฉบับบ้านๆนะครับแต่นะทุกรายการคือเรารีวิวสดๆให้ได้ชมกันนะครับขนาดวันนั้นไปลองเสียงครับคนอยู่ข้างบ้านร้องมาด่าก็ลงครับวันนั้นก็ลงคลิปนี่นี่คือความอ่าเขาเรียกว่าอรรถรสของการรีวิวสินค้านะครับอรรถรสของการรีวิวสินค้าแบบฉบับสดๆนะครับวันนี้อัปเดตทุกชั่วโมงอัปเดตทุกวันนะวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงยี่สิบสี่มีนาคมกี่โมงตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ เนี่ย ยี่สิบสี่มีนาคมนี้ก็ประมาณเกือบสิบหกนาฬิกานะวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอีกสักครู่ก็โดดไปที่เวทีไลฟ์สดต่อนะครับประมาณสองชั่วโมงนะที่เวทีไลฟ์สดจบจากนี้เสร็จก็ไปอีกหนึ่งชั่วโมงไปอีกที่ไลฟ์สดแล้วก็ไปที่ stream รายการบันทึกรายการอีกครับรายการส่งสปอร์ตอีกวันนี้วันนี้วันนี้คิวป๋าตองเต็มเลยป๋าตองอ่ะเปิดครับเปิดเข้ามาที่เปิดเข้ามาที่มันดังขนาดไหนนี่เครื่องอะไร
อยู่ในครัวเจ้าสาวก็มัวแต่งตัวสวมที่เดเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เมื่อกี้ไม่ได้เสียบนะ
ไว้เจ
อ่าเอาพ่อพ่อของกู
ใจจะมองเห็น
เอาสอหอมาสอหอมา เอาเสียงลงเสียงลงเสียงลงหน่อยเสียงลงโอ้โห ไม่ต่างจากงาน demo เลยครับไม่กับงานวัดเลยนะเอาบิงโกครับบิงโกบิงโกมาแล้วบิงโกมาแล้วเอาทางนี้ก็บิงโกทางนี้ก็เอาเชิญร่วมทุกท่านปิดทองฝังลูกบิงโกอย่างเงี้ยจ้ะ <laughs> เอาเชิญร่วมทุกท่านนะบิงโกบิงโกบิงโกหน่อยแถวนั้นตกน้ำไม่ตกน้ำทางนู้นก็ประกวดนางนพมาศฝั่งนี้ก็ประกวดงานวัดฝั่งนี้ก็รถบัมกำลังวิ่งเอาเอาเชิญร่วมปิดทองฝังลูกบิงโกบิงโกบิงโก <laughs> เอาอ่ะอรรถรสของงานงานวัดนั้นก็ฝากชุดนี้แล้วกัน คลิปนี้บอกเลยว่าใครไม่ดูพลาดครับบอกเลยว่าได้ชมหลายชุดเลยนะนี่ไม่ต้องไปตัดออกตัดนะนี่ชมทุกชุดเลยนี่สิบหกคูณสิบหก สองคูณสอง หกคูณหก สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สองคูณสองแล้วก็สองคูณหลายชุดครับวันนี้แล้วก็ที่กำลังเตรียมประกอบสมบัติลูกค้าก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะอัปเดตวันนี้ยี่สิบสี่มีนาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์ สตูดิโอนะครับโปรดีที่เด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมเพิ่มเติมที่คุณภาพสินค้ากับคุณภาพของที่เด็ดเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามในครั้งหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้อัปเดตยี่สิบสี่มีนาคม สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามเอาส่งท้ายหน่อยส่งท้ายหน่อยเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอาลงเป็นผลงานเพลงครับขอบคุณผลงานเพลงที่แนะนำขึ้นมานะครับขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีวันนี้ขอบคุณคุณพ่อเจ้าภาพ